สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง PSFAH Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไร ติ๊กตักติ๊กตักนี่นะคะ เราจะมาย้อมผมอีกแล้วนะคะ ซึ่งการย้อมครั้งนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้เลย นั่นคือRoland Pixel Hair Bleaching Powder นะคะ เป็นผงฟอกสีผมสูตร Extreme Lift นะคะ อันนี้ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ เป็นครั้งแรก แต่สีจะกัดออกมาเป็นยังไง จะด่างหรือยังไงก็ติดตามดูนะคะ แล้วก็ส่วนสีที่ฟ้าจะย้อมนั่นก็คือสองสีนี้เลยค่ะ ก็เบอร์ลีน่าอีกแล้วนะคะ ต้องเข้าแล้วแหละสปอนเซอร์อะเบอร์ลีน่าอีกแล้วนะคะ จะเป็น A38 กับ A14 นะคะทุกคน ตอนแรกอะคือเราเห็น A14 อย่างเงี้ย เราไม่ได้อ่านนะ เราไม่ได้อ่านเลย เราคิดว่า เอ้ย เป็นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาอ่านดู เอ้า เป็นสีน้ำตาลเข้มประกายม่วง ซึ่งไม่ใช่อ่ะ เราอยากได้สีม่วงอ่ะ ก็คือซื้อมาแล้วก็คือแบบ ก็ต้องใช้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคน ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ ก็เลยต้องลองดูค่ะทุกคนว่าผลออกมาจะเป็นสีอะไรนะคะ ซึ่งอย่างแรกที่เราจะต้องทำนะคะ นั่นก็คือ ผสมไอ้เจ้า โรแลนผงกัดสีใช่ไหม ผงฟอกสี <laughs> นั่นแหละค่ะ ผสมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาลงกับหัวเรา ขอตัวไปผสมก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะไปผสมนะคะ จะให้ดูสีผมก่อนนะคะ คือแบบ มันก็สวยแหละ แต่พอมันออกแดดอะทุกคน มันกลายเป็นแบบ เป็นคนผมเสียไปเลยทันที ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังกัดสีผมนะคะทุกคน เมื่อกี้แบบ มัวแต่กัดจนลืมถ่ายว่า เอ้ย กำลังกัดสีผมนะอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ มันก็จะแสบๆนะคะทุกคน ถ้าแบบคลิปนี้แบบกัดไม่ถูกวิธีก็ กัดไม่ถูกใจช่างก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็แบบจะเว้นโคนไว้สักนิดนึงนะคะทุกคน ก็ขอตัวไปทากัดสีผมให้ทั่วก่อนนะคะทุกคน ทุกคนเราก็ได้กัดสีผมแล้วนะคะ 2กล่องก็คือใช้คุ้มมาก ก็คือใช้2กล่อง เกือบจะไม่พอด้วยซ้ำนะคะทุกคน แต่เอาจริงๆแล้วอะอยากให้สีอะออกมาแบบตามหน้ากล่องด้วยซ้ำนะคะทุกคน แต่ว่าซื้อมาไม่พอทุกคน อยากให้สีออกมาเป็นแบบ แบบนี้เลยอะแต่มันแบบออกเหลืองนะ หรือว่ามันขึ้นอยู่แบบกับสภาพเส้นผมด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าแบบผมแบบไม่เคยย้อมเลยอะก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าผมที่แบบ ผ่านการทำสีต่างๆแล้วนะคะ ทุกคนมันก็จะออก เหลืองๆนะคะ ทุกคนหรือเปล่า <laughs> นะคะ ก็จะทิ้งไว้จนกว่าสีมันจะ ได้ตามต้องการนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะไปสระผมนะคะ แล้วเราก็จะหมักทรีทเมนต์ประมาณ 5 นาทีนะคะแล้วค่อยมาย้อมนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ทุกคน ทุกคนแล้วก็ไปสระผมแล้วก็หมักผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าการหมักผมเนี่ยแบบ คือแบบพอตอนสระใช่ไหม คือแบบผมมันแบบแห้งมากจับแบบดูแล้วมันสากมากเลยแล้วแบบพอเราหมักปั๊บมันก็ทำให้ผมแบบนุ่มขึ้น เราจะมาดูกันนะคะทุกคน Oh my god ผมเป็นสีทองเฉยทุกคน ทุกคนคือเราพลาดตรงไหนรู้ไหมเราพลาดตรงที่แบบเราไม่ซื้อแบบแชมพูม่วงใช่ไหมที่แบบสระไปแล้วผมจะออกแบบเป็นสีออกเทาๆนิดนึงอะเพื่อแบบไม่ให้มันเหลืองอะทุกคนเราพลาดตรงนี้แหละทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเวลาย้อมเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นสีอะไรเนาะเพราะแบบสีเหลืองผสมสีเทาผสมสี น้ำตาลม่วงโอเคหัวพังพอดี <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะออกเป็นสีอะไรขออนุญาตเป่าผมก่อนนะคะทุกคน ทุกคนคะเราก็แบบเป่าผมจนแห้งแล้วนะคะ ทุกคนสีผมที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะด่างๆนะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะเราก็จะไปผสมสีนะคะ สองตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะลงสีกันแล้วนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากเลยอะคิดว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไร ทุกคนเราก็ลงสีนะคะ แล้วมันก็จะเละนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ทาวาสลีนไว้ด้วยนะคะ จะล้างออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสีออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน วิรอมันเฟดอาจจะสวยก็ได้นะอาจจะนะขอไปย้อมให้ทั่วหัวก่อนนะคะ ทุกคนคือแบบ ตอนเนี้ยแสบมากแสบหนังหัวยิ่งกว่าตอนกัดอีกนะทุกคน คือแบบแสบจริงๆ ก็จะได้ออกมาเป็นสี ม่วงนะคะทุกคนม่วงอมแดงแดงอมน้ำตาลเฮ้ยยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน คือแบบมันออกม่วงอะ ม่วงแดงๆม่วงน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ไม่รู้ว่าแบบตอนผมแห้งแล้วมันจะเป็นสีอะไรนะคะทุกคน คือต้องบอกก่อนว่าเราไม่เคยทำสีผมสีนี้มาก่อนเลยนะคะทุกคนแบบเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะทุกคน จะชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทุกคน จะชอบไม่ชอบก็ต้องชอบแหละก็เราทำไปแล้วอะเนาะ ขอเวลา ประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะไปล้างออกนะคะ แล้วเราก็จะมาไดร์ผมเป่าผมนะคะทุกคน อุ๊ย ทุกคน มันไม่ออกนะ เออนะ มือก็คือแบบ ไม่ค่อยออกนะคะทุกคน <laughs> หูออกไหม อุ๊ย ออกบ้าง ก็นี่นะคะทุกคน ก็ตามสภาพเลยค่ะทุกคน มันก็จะออกมาเป็นสีม่วงๆนะคะ ตอนผมเปียกยังดูไม่รู้เรื่องนะคะทุกคน ต้องรอให้ผมแห้งก่อนนะคะ ถึงจะดูรู้เรื่องนะคะ งั้นขออนุญาตไปเป่าผมก่อนนะคะทุกคน ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ย้อมเสร็จ เอ้ย <laughs> เป่าผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยแห้งมากนะคะทุกคน เพราะว่ารีบนะคะ ก็คือสีที่ได้ออกมาก็จะออก ถ้าเห็นในกล้องอะ จะออกแบบประกายแดงๆใช่ปะ แต่ถ้าแบบ ยังไงอะ ถ้าแบบมองกระจกด้วยสายตาตัวเองอะ คือแบบมันจะออกประกายม่วงไว้ทุกคน ดูดิเป็นรอยเลยอะ <laughs> ถ้าถามว่าชอบไหมนะคะ ก็ถ้าพูดถึงว่ามันแบบทำให้แบบดูผมเสียไหม ก็คือแบบมันทำให้ดูแบบผมดีขึ้นนะคะ แบบทำให้ดูผมไม่เสียนะคะทุกคน ดิ แต่ว่าถ้าชอบไหมก็คือแบบตอบได้เลยว่าไม่ได้ชอบสีนี้เลยค่ะทุกคน คือส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบสีแบบแดงก็แดงไปเลย แบบเขียวก็เขียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เออทุกคนเข้าใจปะ แต่นี่แบบผสมกันไปผสมกันมาแล้วแบบไม่ถูกใจเลยอะทุกคน แต่ก็ถือว่ารอด ก็ถือว่าได้อยู่ ใช้ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย เออทุกคน ดูดิ แต่ถ้าออกแดดกลางวันนะคะทุกคน มันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะทุกคน เพราะอันนี้ใช้ไฟไลฟ์สดนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคน ก็ <laughs> คือแบบคลิปนี้โคตรเฟลเลยทุกคน เอาจริงๆ ถ้าใครอยากทำสีที่แบบแจ๊ดไปเลยอย่างเงี้ย ก็คือแบบไปทำร้านดีกว่านะคะทุกคน จริงๆ ไปทำร้านดีกว่า <laughs> ผมไม่เสียด้วย เอาจริงๆ เอาไปทำร้านนะ ผมไม่เสีย แต่นี่คือแบบหาทำมาทุกคน เออ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟ้าในคลิปต่อไปนะคะ แต่ก็คงไม่มีคลิปแบบนี้แล้วแหละ เพราะว่าขี้เกียจทำแล้ว คือแบบทำมาก็แบบสีไม่แบบ ไม่ตรงตามใจที่เราต้องการนะทุกคน ก็คือไม่ทำแล้วนะคะ คลิปแบบนี้ <laughs> เออ นั่นแหละค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย